เป็นมุมแบบนี้ดีกว่าก็คือผมว่าทุกคนเนี่ยที่เข้าใจ Network Marketing แบบลึกซึ้งแล้วเนี่ย ผมว่าทุกคนจะเห็นภาพเดียวกันว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมันมาจากการสร้าง Human Asset นะครับซึ่งประเด็นเป็นอย่างนี้แต่พอ Human Asset ที่เราสร้างในโมเดล Network แบบดั้งเดิม สินค้ามันดันเป็นสินค้า House Brand ซึ่งทำให้เมื่อ run ไปถึงจุดหนึ่ง มันไม่ตอบโจทย์ผู้บริโภคได้อย่าง 100% เพราะแน่นอนว่าผู้บริโภคณปัจจุบันเนี่ยมันมีความต้องการที่โหหลากหลายมากๆทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมครับผมซึ่งตรงนี้แหละมันมีความแตกต่างมากกว่าmoomall จากการที่ผมเข้ามาศึกษาmoomall เนี่ยผมค้นพบว่าสิ่งที่แพลตฟอร์มmoomall ทำเนี่ยเป็นการรวบรวมทุก industry ทุก business model เนี่ยเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มนะครับผมดังนั้นเนี่ยเมื่อ run ไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมองไปที่คำว่าผู้บริโภคเนี่ยถ้าเราตัดแผนการตลาดออกนะครับผมเราตัดโปรโมชั่นต่างๆออกด้วยสินค้าและบริการที่ อยู่ใน Ecosystem เนี่ยมันส่งผลทำให้ Passive Income เนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกคนได้เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็น exponential curve ครับผม และเนี่ยครับเป็นคำตอบที่ทำให้วันนี้ผมตัดสินใจเลือกmoomall ครับ ข้อแตกต่างที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือคำว่า ecosystem ที่มันสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างแบบนี้ก็คือในมุมของผมผมว่าecosystem ของmoomall เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเรามี strategic partner อย่าง Villa Market นะครับผมหรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มชั้นนำในตลาดบ้านเราเนี่ยอย่างHunky Hub อย่างเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลตรงเนี้ย Sizzler เองหรือแม้กระทั่งอีกหลายๆแบรนด์ชั้นนำที่ไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันด้วยแต่มีหลายอุตสาหกรรมเนี่ยสิ่งที่moomall ได้ทำเนี่ยมันทำให้ มันเป็นการสรรสร้างให้ Ecosystem เนี่ยมันสมบูรณ์นะครับซึ่งตรงเนี้ยผมมองเห็นว่ามันมีความแตกต่างมากกว่า social commerce อื่นๆอันนี้ในมุมของผมนะผมว่ามันต่างกันมากๆเลยก็คือ ที่อื่นสินค้ามันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างจริงๆบางครั้งใช้คอนเซปต์ social commerce แต่ว่าสินค้ามีเพียงแค่ ชิ้น2ชิ้นซึ่งเมื่อดึงแผงการตลาดออกสุดท้ายก็คนก็ไม่ได้ซื้อซ้ำอยู่ดีนะครับดังนั้นผมว่าตรงนี้เป็นนัยยะสำคัญของเราเลยครับ จากการที่ผม อยู่ในวงการมานะครับผมค้นพบว่ารูปแบบการจ่ายผลประโยชน์ใน business model แบบนี้มันมีมาในตลาดโลกเนี่ยประมาณ60 ปีแล้ว นะครับผมซึ่งใน60 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีรูปแบบการจ่ายที่ได้รับการยอมรับเนี่ยอยู่ทั้งหมด4แบบด้วยกันนะครับและจากการที่ผมมาศึกษา แผนการจ่ายเงินของmoomallเนี่ยผมค้นพบว่าเป็นการดึงข้อดีของแต่ละแบบที่ได้รับการยอมรับเนี่ยมารวมเป็น hybrid plan นะครับผมซึ่งมีการจ่ายทั้งแบบ real time นะครับรายวันแล้วก็ได้ผลประโยชน์สูงสุดแบบรายเดือนด้วยครับผมดังนั้นเนี่ยจากที่ผมอยู่ในวงการมาผมค้นพบว่าแผนการตลาดตัวณปัจจุบันของmoomallเนี่ยสามารถแก้ปัญหาแผนแบบดั้งเดิม ได้ทั้งหมดเลยครับ จริงๆผมเชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นเลยว่าด้วย รูปแบบ business model แบบเนี้ยมันสามารถช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้คนทั้งในไทยแล้วก็ในตลาดโลกได้นะครับผมไม่ว่ายกตัวอย่างเช่นก็คือเราเป็น business model ที่สามารถเปลี่ยนเขาเรียกว่าภาระผูกพันให้กลับมาสร้างรายได้ให้กับผู้คนได้หรือแม้กระทั่งเราเป็น business model ที่สามารถทำให้ผู้คนมีอาชีพหลักได้และสามารถสร้างรายได้รายวันได้ นะครับผมดังนั้นจากที่ผมศึกษามาจนเดินมาถึงวันนี้ ถ้าถามผมว่าจริงๆแล้วเป้าหมายสูงสุดของผมคืออะไร ผมต้องการให้moomall แพลตฟอร์มเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพที่เป็นยูนิคอร์นของประเทศไทยครับผม ผมว่าด้วยความเป็นมืออาชีพและประสบการณ์ตรงของ founder หรือผู้ก่อตั้งของmoomallเนี่ยนะครับเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับก็คือด้วยตัว founder เองเนี่ยอยู่ในวงการอีคอมเมิร์ซมาเนี่ยทั้งในไทยแล้วก็ในตลาดโลกเนี่ยมาร่วม 15 ปีแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยด้วยประสบการณ์ตรงเนี้ยมันมีความสำคัญมากในการสร้างความสำเร็จใน business model ตรงนี้นะครับรวมถึงจากวันเวลาที่ผ่านมา 2 ปีเนี่ยมันทำให้ผมเห็นถึงการบริหารการจัดการที่ตัวของเขาเองเนี่ยไม่ได้จ้าง GM เข้ามาบริหารแต่ตัวเขาเองเข้ามาบริหารทุก department ด้วยตัวเองผมได้เห็นความเป็นมืออาชีพผมได้เห็นการตัดสินใจ ผมได้เห็นสิ่งสำคัญมากที่สุดเลยก็คือความตั้งใจจริงที่ต้องการให้แพลตฟอร์มเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับและสำหรับผมสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆและจะทำให้ทุกคนสามารถฝากชีวิตร่วมกับmoomallได้ครับผม อยากจะแชร์หรือแบ่งปันแบบนี้ก็คือผมว่านับจากวันเนี้ยนะครับตลอดเส้นทางจนถึงความสำเร็จแน่นอนว่ามันต้องมีทั้งเรื่องที่เราได้ดั่งใจและไม่ได้ดั่งใจเข้ามาตลอดเส้นทางแน่นอนนะครับหรือถ้าพูดง่ายๆเลยสำหรับผมก็คือมันมีทั้ง good day และ bad day แน่แหละนะครับแต่ผมอยากบอกทุกคนเรื่องนึงว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยมีความเข้าใจในโมเดลอย่างลึกซึ้งและมีความเป็นมืออาชีพนะครับผมพัฒนาทักษะตัวเองให้มีความเป็นมืออาชีพรวมถึงการเรียนรู้การบริหารองค์กรได้อย่างถูกวิธี นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งเนี้ยที่เราสร้างร่วมกันเนี่ยมันจะไม่ได้สร้างความสำเร็จแค่ตัวเราเพียงแค่คนเดียวแต่จะเป็นความสำเร็จของผู้คนทั้งในไทยแล้วก็ในตลาดโลกนะครับแล้วเราจะร่วมปลดล็อกความฝัน Unlock Your Dream ไปด้วยกันครับผม